มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใครไปเช็คอาการด่วนนะคะ กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ เปิดเผยจำนวนผู้ป่วยรายเขตที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ประจำวันที่ 23 เมษายน 2565 รวม 50 เขตนะคะ แบ่งเป็นที่อยู่ขณะที่ป่วยอยู่ในกทม 2,844 ราย ที่อยู่ขณะที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัดเข้ารักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพ 511 ราย อยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ขณะที่ป่วย 40 ราย รวมทั้งหมด 3,355 รายค่ะ 10 อันดับเขตที่มีผู้ติดโควิดรายใหม่สูงสุดดังนี้นะคะ 1. จอมทอง 325 ราย 2. หนองแขม 306 ราย 3. บางขุนเทียน 253 ราย 4. บางกอกน้อย 240 ราย 5. บางแค 190 ราย 6. จตุจักร 112 ราย 7. บางบอน 98 ราย 8. ภาษีเจริญ 95 ราย 9. ทุ่งครุ 97 ราย 10. ทวีวัฒนา 69 ราย ใครไปเช็คอาการด่วนนะคะ 10 เขต ติดโควิด-19 แล้ว 3,355 ราย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ